สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป ที่เห็นอยู่นี้ก็คือถนนสายอยุธยาไปอ่างทองครับ ที่จะถ่ายนี้ก็คือ ถนนเส้นนี้เขาปลูกดอกทองอุไรครับ สองข้างทางเห็นเขาบอกว่า ประมาณสิบสี่กิโลเมตร แต่ผมก็คงจะไม่ได้ ไปถ่ายให้ถึงยาวขนาดนั้นนะครับ ก็จะให้ดูความสวยงาม ของถนนสายนี้ ก็คือ ถนนสายดอกไม้ครับ สวยงามจริงๆตามสองข้างทางที่เขาปลูกไว้ ให้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ทริปนี้ ออกจากบ้าน จะเดินทางท่องเที่ยว จุดหมายปลายทางก็เลื่อนลอยครับแบบค่ำไหนนอนนั่น ขับรถไปเอง มือจับพวงมาลัยถือไปเรื่อยๆ ก็บางช่วงก็มี ออกห่างๆหน่อยแต่ว่าที่เขาปลูกไว้ก็ สวยงามดีก็ดูเพลินครับ เพราะว่าสองข้างทางมันได้ดูแต่สีเขียวมันจนชาชินตามีสีเหลืองมาประกอบมีดอกไม้มาประกอบก็ ดูสวยงามดี จุดที่ผมจะไปจุดแรกสำหรับที่ท่องเที่ยว จุดแรกก็ น่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับเขื่อนเจ้าพระยา เพราะตอนนี้น้ำก็กำลังอยู่ระหว่างกลางการท่วมหนัก เขตพี่น้องที่โดนน้ำท่วมก็ท่วมหนักครับ คนที่ไม่ท่วมก็อย่างที่ตรงรถวิ่งนี่ก็ ก็ไม่ท่วม ตามธรรมชาติความเป็นไปเป็นมา ถ้าไม่มีกั้นน้ำหรือกักน้ำเป็นช่วงๆระยะ ก็ ระยะทางประมาณ น่าจะมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ก็คงจะ ตัดให้ชมไม่ครบ ดอกทองอุไรผมมาเห็นช่วงนี้ ก็ น่าจะตายจากการโดนน้ำท่วมครับ เพราะมีระยะหนึ่งที่น้ำขึ้นมาท่วมถนนแถวนี้ตรงอยุธยา ก็ สาเหตุที่ท่วมบ้างไม่ท่วมบ้างบางจุดคนที่ท่วมก็กลายเป็นว่า เขาก็เสียสละ ไปก็น่าเห็นใจคนที่ไม่ท่วมก็ ช่วยกันบริจาคสิ่งของช่วยกันนะครับเพราะบางครั้งที่น้ำไม่ท่วมคุณนะ <coughs> โทษครับมันไม่ได้เป็นไปตามทิศทางธรรมชาติ เพราะเขื่อนกั้นกักเก็บน้ำ <coughs> อันนี้ทองอุไรขาดตอนไปช่วงหนึ่งครับมีเครื่องหน้าเยอะเลย แล้ว เพราะตรงนี้คือคือตัวเมืองอยุธยา เนี่ยครับถ้าไม่มีการป้องกันหรือไม่มีกักเก็บน้ำ ถ้าไม่มีแก้มลิง ให้ประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งเขา ได้เสียสละ อยุธยานี้ก็ท่วมท่วมครับถ้าไม่มีการป้องกันหรือการเบี่ยงทิศทางน้ำ ก็ ใครที่ไม่โดนน้ำท่วม ก็มีกำลังทรัพย์ก็บริจาคเงินช่วยเขาไป ซื้อสิ่งของช่วยเขาไปครับ สำหรับ หมู่บ้านผมปกติน้ำท่วมนี่จะช่วยกันรณรงค์ช่วยน้ำท่วมมากอย่างอุบลปีหกสองนี่ก็ ขนไปเป็นสี่ห้าหกคันรถหกล้อ ปีนี้ไม่มีเลยเพราะว่าก็ห่วงว่าน้ำจะท่วมตัวเองหรือไม่สรุปแล้วปทุมปีนี้ก็คงรอด ก็รอดจากนี้แหละครับเหมือนกันกับอยุธยาเนี่ยที่เขาป้องกัน เหวี่ยงทิศทางน้ำมันไม่ได้เป็นไปตามธรรมชาติ ถ้าไม่มีการ ปิดเปิดประตูน้ำก็คงจะท่วมไปหมดแล้วถ้าอย่างดูตามข่าว อย่างเขื่อนเจ้าพระยาที่ชัยนาทนะครับเขาปล่อยน้ำลงมาปีนี้สูงสุดแค่ สามพันหนึ่ง ร้อย ลูกบาศก์เมตรเท่าที่ดูนะครับ <coughs> เพราะว่า ทางกรุงเทพปทุมธานีถ้าถ้าปล่อยขึ้นมา สองพันแปด นี้ให้ไปดูที่เกาะเจ็ดครับจะท่วมทันทีถ้าเกิน สองพันแปด ขึ้นมาก็เป็นไปตามนั้น ช่วงที่เกิน สองพันแปด ขึ้นมาถึง สามพันหนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ย น้ำก็ท่วมเกาะเจ็ดได้ทันทีแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะปล่อยลงมาเหลือที่ สองพันแปด อีกแล้วครับเพราะว่า ถ้าจะให้ดูตามข่าวน้ำข้างบน ทางพิจิตรนครสวรรค์พิษณุโลกยังท่วมอยู่นั่นก็หมายความว่าเขาพยายามกักเก็บน้ำไว้ในทุ่งรอการระบาย คนพวกนั้นเขาก็น้ำท่วมครับ เพราะว่าถ้าปล่อยทางโน้นลงมาปล่อยเจ้าพระยาลงมาตามธรรมชาติจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้ท่วมหนักหรือท่วมนานขนาดนั้นแต่ ทางกรุงเทพปทุมธานีใต้เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยจะจมเป็นบาดาลเลย ก็ต้องใช้คำว่าข้างบนเขาก็คือกลายเป็นผู้รับน้ำผู้เสียสละ ก็คือน้ำรอการระบาย รอให้น้ำทางใต้เนี่ยระบายลงไปได้ ให้หมดก่อนเพื่อไม่ให้น้ำท่วม เขตเมืองหลวงอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าปล่อยตามธรรมชาติกรุงเทพเละแล้วครับ ก็ เป้าหมายที่ผมจะไปนี่ก็คือผมจะไปดูแม่น้ำเจ้าพระยา ในช่วงของน้ำที่มันขึ้นมันหลาก อันนี้ดวงดอกอูดอกอุไรยังเหลืออีกเยอะนะครับแต่ว่าผมก็คงจะ แพลมแพลมหรือพร่ำไปได้ไม่นานผมก็คงจะหยุดเพราะว่าก็คือให้ชม ถ้าใครมา เดินทางขึ้นสู่เหนือช่วงอยุธยาช่วงประมาณนี้แหละถึงอ่างทอง ถนนทั้งเส้นเขาจะปลูกทองอุไรไว้ให้ชม ตอนนี้ก็ถือว่าสวยงามครับ ปรับปลาย <coughs> อันนี้ผมวิ่งออกมาอยู่ที่เลนซ้ายสุดเพื่อจะให้ดูดอกไม้สวยๆ แล้วไว้พบกันนะครับที่แม่น้ำเจ้าพระยา สำหรับคลิปนี้ให้ดูเส้นทางการเดินทางขึ้นสู่ ภาคเหนือครับในการทริปท่องเที่ยว ใช้คำว่าเก้าวันเข้าคืนครับค่ำไหนนอนนั่นนกขมิ้นออนทัวร์ไปเรื่อยๆก็จะประมาณว่าไม่มีการบุ๊กโรงแรม เพราะว่าถ้าเราไปจองโรงแรมไว้ไปเที่ยวถึงไหนที่สวยๆต้องหวนย้อนกลับมาเพื่อจะหาเพื่อมานอนโรงแรมอันนั้นไม่เอาแล้ว ตอนนี้รีสอร์ทห้าร้อยครับเยอะแยะถูกมาก จะดีหรือไม่ดีแล้วแต่โชคชะตา แต่ส่วนมากขอให้มีแอร์ก็นอนได้แล้วครับ อันนี้เดี๋ยวผมคงจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ที่ เขื่อนเจ้าพระยาครับขอบคุณครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน ไว้ด้วยนะครับ และก็เพื่อนสายสี ทาง <coughs> วัดเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ ไว้อีกประมาณสิบวันครับผมจะกลับไปที่ปอยเปตอีกทีหนึ่ง ก็คงใช้หลักเกณฑ์เดียวกันเพราะว่า ผมก็ไม่ใช่ ประเภทเจ้าผีพนันหรือเจ้าพนันก็ คงจะใช้งบการเสี่ยงดวงวัดดวงแค่ประมาณหมื่นหนึ่ง เสียผมก็กลับได้ผมก็อยู่ต่อ ก็มาลุ้นติดตามไว้ ถ้าใครอยากรู้ว่าผมไปที่นั่นแล้วผมจะอยู่ได้ถึงแปดวันเก้าวันอย่างคราวที่แล้วไหมด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทก็ติดตามไว้นะครับ